เรามีขี้อยู่ที่บ้านเลยไม่ได้กดลงชักโครกนะพูดอะไรตอนเช้าเนี่ย <coughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าในช่วงของการเอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 11 นั่นเองนะคุณผู้ชมในที่สุดนะฮะเราก็จะได้เริ่มโปรเจกต์ฟาร์มแกะของเรากันสักทีนะคุณผู้ชม โอ้โห ไหนๆนะเราอุตส่าห์ทำ background สวยงามแบบนี้แล้วขออนุญาตใช้นิดนึงนะฮะสำหรับต้นซากุระของเรานะฮะ Cherry Blossom นั่นเองนะโอเค โอ้โห โอ้โห FOV สูงไปนิดนึงนะขอปกตินะโอเคอ่ะนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำฟาร์มแกะกันนะฮะสิ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือว่าเราอยากทำให้มันมีแกะครบทุกสีถูกต้องปะดังนั้นแล้วนะฮะเราก็จะต้องมี สีให้ครบทุกสีนั่นเองนะคุณผู้ชม ทีนี้ ปัญหาก็มีอยู่ว่าเราจะรวบรวมสียังไงใช่ไหมดังนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราวันนี้มารวบรวมกันนะฮะว่าในโลกของเรานั้นมีสีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเดี๋ยวทีนี้กล่องนี้จะทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการเก็บรวบรวมสีต่างๆนั่นเองนะฮะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่สีแรกกันก่อนเลยนะฮะเป็นสีที่หาได้ง่ายสุดๆนั่นก็คือสีขาวนั่นเองคุณผู้ชมเตรียมไปสัก4สี คือจะเตรียมเพื่ออะไรอะไม่รู้นะก็เตรียมเผื่อไว้ก่อนเนาะเผื่อกรณีฉุกเฉินอะไรเงี้ยนะเผื่อแบบแกะไม่ใช่แกะสีขาวแต่ก็ส่วนใหญ่ก็แกะสีขาวนะฮะ ต่อไปเป็นสี light gray นะฮะ สีขาวไม่ต้องก็ได้มั้งเอาออกมาเลย <laughs> นะฮะโอเคนะสีขาวเราไม่ใช้นะฮะแต่ก็เป็นวัตถุดิบสำหรับผสมสีอื่นๆนั่นเองเนาะทีนี้ สี gray นะฮะสีเขาบอกต่อไปเป็นสี gray ก็ได้นะฮะสี gray เนี่ยต้องใช้ink sac นะฮะ ink sac ink sac อยู่ไหน <laughs> ink sac อยู่ไหน ไม่มีเหรอ เฮ้ยบ้านะจริงอะ เฮ้ย นี่แหละ glow ink sac ink sac อยู่ไหน ink sacs ฮัลโหล ink sac ไม่มีเป็นไปได้ด้วยนะฮะหรือว่าแบบ เอ้ยเดี๋ยวนะถ้า glow ink sac เนี่ยมันจะทำให้แบบขนแกะเรืองสีได้ปะ <laughs> ไม่ได้เนาะ แต่เอ้ยไม่น่าเชื่อเราไม่มี จริงอะ มันทำมันไม่ได้ โอ้ปาคุณผู้ชมออกไปล่าหาหมึกกันนะฮะไป let's go นะฮะ ออกทางนี้ทำไมนะฮะออกข้างหลังบ้านสิใช่ปะเพราะข้างหลังบ้านรู้สึกจะติดทะเลนะฮะ ออกข้างหลังบ้านดีกว่าเนาะ จืดนะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีช่องนี้ด้วยนะฮะมันเป็นช่องแคบเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะสำหรับช่องแคบนี้นะฮะ ก็โอเคเดี๋ยวตามล่าในมหาสมุทรแป๊บหนึ่งนะฮะมหาสมุทรเลยเหรออันนี้เรียกว่าริเวอร์ก็พอมั้งนะฮะพี่ ในนี้นะฮะก็คาดว่าจะต้องมีหมึกอย่างน้อยสักแบบตัว2ตัว3ตัว4ตัวทำไมมันแห้งหมดเลยเนี่ยฮะ นึกว่าตรงนี้มันจะเป็นทางทะเลเนี่ยเอาไม่มีเหรอ คิดว่าปลาหมึกไม่น่าจะอยู่ใกล้ ลาวาขนาดนี้นะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะอาจจะไม่ใช่เอ๊ะผิดทางแล้วแหละ ต้องไปข้างหน้าบ้านสิเนาะ คือนึกว่าหลังบ้านมันมีแม่น้ำที่ไหนได้มันไม่มีนะมันหลอกดาวเราปะโถเอ้ย <laughs> ปัญหาใหญ่ก็คือ เราไม่มี ปลาหมึกนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราคิดว่าที่หนึ่งที่น่าจะมีหมึกแน่ๆนะก็คือเดี๋ยวไปทางฟาร์มเต่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวรวดเอาสเกลนะฮะสกูตสกีตสการ์ดอะไรสักอย่างนะฮะเอามาทำหมวกหายใจใต้น้ำด้วยเลยแล้วกันนะฮะก็คือไม่รู้แหละว่าทำเพื่ออะไรแต่ก็จะทำนะฮะเป็นธรรมเนียมเนาะคืออะไรที่มันทำได้ก็ทำไปเถอะนะคุณผู้ชม <laughs> นะชีวิตนี้ไม่ต้องการคำตอบนะฮะโอเคในนี้มีหมึกไหม คิดว่าไม่มีนะ มันเป็นแค่แบบแม่น้ำธรรมดาธรรมดานะฮะไม่น่าจะมีสัตว์ประหลาดอยู่นี้ได้นะฮะซึ่งก็ไม่มีจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมน่าเศร้าเนาะแหล่งน้ำแถวบ้านเรานี่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย โอเคนะฮะ ยังไงนะฮะก็เป็นความหวังสุดท้ายเนี่ยนะฮะนี่ฟาร์มแกะข้างหน้านี้เลยนะฮะ เนี่ยคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดี๋ยวทำไมมันวางแบบเนี้ยน่าเกลียดมากเลยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะลากแกะจากในนี้นี่แหละนะฮะไปใช้งานกันนั่นเองเนาะทีนี้ ปัญหาก็คือเราจะสร้างที่ไหน ซึ่งตอนนี้ก็มีแผนไว้ในใจคร่าวๆนะฮะว่า เรานะฮะก็คือจะไม่สร้างไกลบ้านหรอกนะฮะก็เราขี้เกียจเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วสรุปก็คืออนาคตจะทำโปรเจกต์เคลื่อนที่เร็วใน Nether แต่คือไม่สร้างอะไรที่มันไกลๆแล้วเราจะทำโปรเจกต์เร็วไปเพื่ออะไร <laughs> ถูกต้องปะเออนะฮะไหนๆก็ละเดี๋ยวแวะมาฟาร์มต่อแป๊บหนึ่งนะนี่คือนอกเรื่องนะคุณผู้ชมนี่คือนอกเรื่องนะฮะเรื่องนอกเรื่องนี้ขอให้ไว้ใจนะฮะเอาสกูตสกีสการ์ดมาเลยนะฮะโอ้ไข่เต่า ทำไมจะคลอดหรอเออใกล้ละ โอ้นี่ไงปลาบึกที่ฉันตามหา โอ้พระเจ้าฉันตามหาเธอมาอย่างยาวนานโอ้ยโหยหา ปลาหมึกปลาเมตตาไม่ใช่นะพูดเล่น อ้าวปลาหมึกไปไหนอ๋ออยู่นี่ลอยอยู่บนน้ำโอเคได้มาจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมก็น่าจะเพียงพอละนี่พามาชี้ location นิดหนึ่งนะฮะสำหรับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า โอ้มีเต่าด้วยโอ้ว้าว แต่เราล่างเข้าไปไม่ได้นะฮะน่าเสียดายเนาะโอเคนะฮะก็เนี่ยกลางมหาสมุทรเลยเดี๋ยวจะทำฟาร์มแกะแบบนี้เลยปกติฟาร์มแกะเขาเป็นยังไงฟาร์มแกะเขาจะทำบนดินอะไรอย่างงี้นะฮะแต่เราจะมาแหวกแนวเราจะแบบสร้างกลางทะเลเลยเหตุผลอะไรนะเหตุผลง่ายๆนะฮะก็คือเราขี้เกียจเจาะนั่นเองนะ <laughs> นะเนี่ยดูดิคือแบบถ้าจะทำฮะ ลูกเต่าเกิดแล้วเหรอ เฮ้ยลูก ไหนอะ อ้าวไม่มีเหรอ อ่ะเราหู คือซับเตอร์มันหลอกเราใช่ปะเอาช่างมันเถอะนะฮะคือแบบ นี่อะไรเนี่ย This is a chest but you are looking at sign. Hey, don't trust the upper sign. You are not looking that but you ขอบคุณ <laughs> เป็นป้ายที่กวนจริงๆเลยนะฮะถามว่าใครเป็นคนวางก็เราเนี่ยแหละเป็นคนวางนะฮะกวนได้ใจสุดๆนะฮะก็เนี่ยคุณผู้ชมดูสิถ้าสมมติว่าเราจะสร้างบนพื้นดินอ่ะเราก็ต้องทำการเคลียร์พื้นดินอีกถูกต้องปะเออเหนื่อยไหมเหนื่อยนะฮะเป็นยังไงนะฮะสร้างกลางน้ำไปเลยสิง่ายกว่าเยอะนะฮะ นะมันดูเหมือนจะดีเนาะแบบทำอะไรแตกต่างอะไรเงี้ยที่ไหนได้ก็คือขี้เกียจนั่นเองนะคุณผู้ชมความขี้เกียจมันชนะทุกสิ่งนะฮะที่โลกเราพัฒนาทุกวันนี้ก็เพราะคนเราขี้เกียจนั่นเองนะฮะแบบ AI อะไรเงี้ยเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเพราะคนเราขี้เกียจนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหชัดเจนนะฮะแจ่มแจ้งเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็บรรลุทางธรรมแล้วเรียบร้อยนะฮะว่าโลกใบนี้ความจริงแล้วคืออะไรนะฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะก็คือมนุษย์ขี้เกียจนั่นเองนะฮะ <laughs> ขอบคุณ อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำสีดำกันก่อนเลยเนาะสีดำเนี่ยใช้ทั้งหมดเอามาเท่านี้เลยนะฮะก็ทำมาเผื่อๆแหละเนาะ ทีนี้นะฮะเราต้องการสี gray นะฮะอย่างน้อย2สีเนาะแล้วก็สี light gray อย่างน้อยอีก2สีเช่นกันนะฮะแต่มันได้3เลยนะฮะแล้วก็สีดำมีแล้วเนาะโอเคทีนี้นะฮะในวิกิพีเดียเขียนว่ามันมีสีขาวโอเคเรามีสีขาวซึ่งสีขาวหายไปเกลี้ยงแล้วนะฮะหยิบออกมาได้พอดีจำนวนเลยนะฮะแล้วก็เป็นสี light gray อันนี้นะฮะแล้วก็สีดำนะฮะต่อไปเป็นสีอะไรสีน้ำตาลนะฮะจริงๆก็คือใช้ cocoa bean ก็ได้นะฮะ cocoa bean ไปไหนแหละ ที่เรา เนี่ยนะฮะก็ นี่ได้เช่นกันนะฮะมันหมวกเนาะมันหมวก something นะฮะ โอเคเก็บเก็บผิดอัน และผิดโอเค ใส่ไปให้หมดเลยนะฮะต่อไปสีแดงนะฮะโอ้โหสีแดงนี่หาได้ไม่ยากเลยนะฮะก็เป็นวัตถุดิบใกล้ๆตัวนะฮะไปไหนแล้วล่ะ นี่ฮะดอกป๊อปปี้นะฮะก็นำมาใช้ได้เลยนั่นเอง สวยงามสวยงามสีแดง ต่อไปสีอะไร สี orange นะฮะสี orange เนี่ยนะฮะต้องใช้สีแดงผสมกับสีเหลืองซึ่งประเด็นก็คือในบ้านเราตอนนี้มีสีเหลืองหรือไม่นะฮะดูทรงแล้วไม่น่าจะมีด้วยนะฮะท่าน ไม่มีสีเหลือง เลิศนะฮะเจริญพรนะญาติโยม ไม่มีสีเหลืองจริงอะ ไม่มีจริงอะเราต้องออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ เดินบ่อยอะเนี่ยช่วงนี้ก็คือแบบลดน้ำหนักนะฮะก็คือกำลังเข้าสู่โปรแกรมการ diet อยู่นะฮะก่อนที่แบบเดี๋ยวเราจะแบบสบายเกินไปจะใช้ปีกอะไรเงี้ยต้องแบบ diet กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ diet ในเกม Minecraft นะมันช่วยอะไรได้ก่อน <laughs> โอเคเนาะ ตามหาดอกไม้สีเหลืองก็เป็นเรื่องที่ดูเหมือนจะยากพอตัวนะเนี่ยเราว่าแต่ดอกไม้สีเหลืองคือดอกไหนนะฮะแดนดีไลออนรู้แค่นี้นะฮะทำไมถึงชื่อว่าแดนดีไลออนเพราะไลออนเป็นสีเหลืองๆหรือเปล่านะฮะก็คือพูดไปเรื่อยนะฮะหาความจริงไม่ได้เลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะฮะแต่ก็คิดว่าบริเวณตรงนี้น่าจะกวาดดอกไม้ไปเกลี้ยงแล้วแหละนะฮะน่าจะนำไปรับประทานหมดแล้วใช่ไหมใช่นะฮะ ใช่จริงเหรอเฮ้ยเอาจริงดิรับประทานไปหมดแล้วเหรอตายแล้วอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะฮะคือดอกไม้ส่วนใหญ่ที่เราอุตส่าห์เก็บมาจากป่าอะไรต่างๆก็คือมอบให้กับฟาร์มผึ้งไปหมดแล้วนั่นเองนะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมา generate กันแบบ manual นิดนึงนะฮะด้วยการใช้ bone meal นั่นเองก็ generate มาอย่างนี้นั่นแหละนะฮะได้ดอกสีเหลืองแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแต่ประเด็นก็คือได้สิ่งที่น่ารำคาญมานะก็คือได้หญ้ามานั่นเองนะฮะอุ้ยอะไรแมวเทานะฮะโอเคตกใจนึกว่าตัวอะไรนะฮะ โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ของครบตามจำนวนที่ต้องการไปที่เรียบร้อยนะฮะได้สีเหลืองกับสีส้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนสีต่างๆเนี่ยจริงๆก็คือใช้หลักการผสมสีเหมือนตอนที่ให้คุณผู้ชมดูเป็นรอบแรกก็คือแบบ light gray หรือว่า gray ก็ตามนะฮะก็คือใช้หลักการผสมสีเลยนะฮะการใช้สีขาวย้อมนะจะทำให้ มันรู้สึกว่าสีมันเบาบางขึ้นนั่นเองนะจากสีดำเนี้ยเข้มๆใช่ไหมพอเราใช้สีขาวเข้าไปปุ๊บมันก็เจือจางความเข้มข้นลงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะพูดเหมือนสารเคมีเลยนะโอเคต่อไปเป็นสีส้วมใช่ไหมสีส้วมสีส้วมนะเอ๊ะสีเหลืองไม่สวยเนาะ สีส้วมนะฮะสีส้วมสีส้วมแล้วไป โอเคได้สีส้วมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่สีส้วมเข้าไปนะฮะต่อไปเป็นสีเหลืองนั่นเองนะฮะยัดไปอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ สีเขียว โอ้ อ่ะไม่เป็นไรนะคือเราเพิ่งทำฟาร์มแคคตัสมาถูกต้องปะนั่นแหละนะเราก็จะไปเอาจากตรงนั้นนั่นแหละ <laughs> ทุกอย่างอยู่ในการวางแผนหมดแล้วที่เราแบบทำไมถึงต้องทำฟาร์มแคคตัสก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะก็เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะนั่นก็คือสำหรับการเตรียมสีต่างๆนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาแคคตัสมานิดนึงนะฮะเป็นผลผลิตจากฟาร์มของเรากันนะฮะออร์แกนิก 100% นะฮะรับประกันได้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับสีเขียวเนาะก็ไม่สามารถ craft ได้ตรงๆนะคุณผู้ชมต้องใจเย็นๆนิดนึงนะฮะเราจะต้องเอาเข้าเตาเผาก่อนนะฮะแล้วก็เอาเชื้อเพลิงมานะฮะเมื่อกี้รู้นะฮะว่าเปิดซ้ำนะฮะ น่าเกลียดมากอ่ะ sapling เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีที่ไร้ประโยชน์มากเพราะว่าเรามีเท่าไหร่อะดูมันเยอะเกินไปนิดนึงนะแล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะจะแบบเอามา bamboo มาทำอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้เพราะว่าคือ bamboo มันยังมีประโยชน์อื่นอย่างเช่นการทำ scaffold เนี่ย ก็ยังมีประโยชน์อีกเข้าใจปะดังนั้นก็ bamboo ก็แบบยังมีค่าอีกนิดนึงนะแต่ว่าตัดภาพไปที่แบบ sapling นะฮะก็คืออยากได้ต้นไม้เหรอเชิญป่าไม้มีเยอะแยะนะครับไปตัดได้เลยนะฮะแต่อย่าเผาป่านะฮะไม่งั้นเดี๋ยว PM 2.5 จะออกเนาะก็ คือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไงนึกออกปะคือแบบคือเอา sapling ไปเป็นเผาเถอะนะฮะ sapling เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยดีแล้วนะครับประหยัดนะคุ้มค่านั่นเองโอเคทีนี้เราได้สีเขียวมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะมาจำนวนหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเราทำสี lime นะฮะซึ่งสี lime เนี่ยนะฮะก็ แตกสีขาวมาก่อนเนาะ นี่เลยนะฮะได้สี lime เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว้ายมือถือร่วงนะ นะมือถือร่วงจากโต๊ะเลยทีเดียวนะดียังรับได้ทันอ่ะสี lime เป็นที่เรียบร้อยแล้วสีต่อไปคือสีอะไรสีเขียวนั่นเองนะฮะอ่ะสีเขียวนะฮะมีให้ครบเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นสีอะไรสี cyan นะฮะซึ่งการที่จะใช้สี cyan ได้นะฮะก็จะเป็นจะต้องแตก lapis lazuli ออกมานิดนึงอะไรอย่างงี้นะแล้วก็ นี่นะคือไม่น่าเชื่อนะ lapis lazuli ทำมาเป็นสีได้อะ อันนี้ก็คือสี cyan นั่นเองนะฮะสี cyan เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตามด้วยสี light blue นั่นเองนะฮะซึ่ง light blue เนี่ยนะก็ไม่ใช่นะฮะ light blue มันทำยังไงนะ อ้าว ตึ๊ด อ๋อสีขาวหมดสีขาวหมดวัตถุดิบสีขาวหมดโอเคนี่ก็คือสี light blue นั่นเองนะคุณผู้ชมก็สวยงามใช่ปะต่อไปเป็นสีอะไรนะฮะสี blue นะฮะก็เชิญรับประทานได้เลยเหลือ2อันพอดีนะฮะคือคำนวณได้เป๊ะมากแล้วก็สี purple นะฮะ purple purple เนี่ยนะฮะก็คือดอกนี้หรือเปล่า ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะ เดี๋ยว มันต้องเข้าเตาคราฟเตาคราฟไม่ใช่ อันนี้สีมาเจนต้าเหรออ่ะมาเจนต้าก็ถือว่าเป็นสีหนึ่งอ่ะแปะไว้ก่อนนะฮะสี purple เหรอ แล้ว purple ไปมาจากไหนอ่ะ อันนี้ pink นะฮะ pink เหรอ เดี๋ยวนะ purple purple อันไหนลูก อ๋ออันนี้ดอกสีขาวใช่ไหม อันนี้เป็นสีอะไร สีชมพูอ่ะสีชมพูก็สีชมพูอ้าว ประเด็นคือไม่มีสีม่วงโอเคไม่มีดอกสีม่วงไม่เป็นไรนะฮะทำการผสมสีนะไม่ยากสีม่วงเกิดจากการนำเอาสีน้ำเงินนะฮะมาบวกกับสีแดงซึ่งตอนนี้ก็คือพอดีเป๊ะเป๊ะโอ้โห ดีงามพระรามแปดนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งของทั้งหมดเหล่านี้นะฮะเราก็จะนำไปแปะให้กับแกะนั่นเองคือคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะฮะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะสร้างฟาร์มแกะถูกต้องปะนี่ใช้ minimap ให้เกิดประโยชน์นะฮะ ทำไมเป็นลายๆแบบนี้ไม่รู้นะฮะก็บริเวณตรงนี้ใช่ไหมเป็นมหาสมุทรกว้างๆนะฮะก็จะวางเป็นฟาร์มแกะตรงประมาณตรงนี้ใช่ปะแล้วก็นำเอาแกะจากตรงนี้เนี่ยแหละนะฮะนี่แต่มันไม่เห็นนะฮะก็เอาแกะจากตรงนี้ลากไปนะฮะลากลากลากไปอยู่แถวนี้ใช่ปะแล้วก็ให้แกะมันอยู่ในนี้นะฮะแล้วก็ มันจะมีทั้งหมด16หลุม16สีใช่ปะก็แต่ละหลุมก็จะเป็นแกะสีต่างๆนั่นเองนะฮะโดยที่ตอนแรกทุกแกะมันจะเป็นสีน้ำเงินสีขาวหมดเลยนะฮะซึ่งอย่างเช่นหลุมนี้อยากได้สีแดงใช่ไหมก็เอาไอ้สีแดงที่เราเพิ่งได้มานะฮะเอาไปแปะใส่แกะนะแกะก็จะกลายเป็นสีแดงแล้วเวลาแกะมันโตปุ๊บอะไรอย่างงี้นะฮะเราก็จะได้ออกมาเป็นแกะสีแดงแล้วก็ได้ขนสีแดงมานั่นเองนะคุณผู้ชมอันนี้นะฮะก็เป็นวิธีการนะฮะสำหรับเรื่องของการทำฟาร์มแกะในอนาคตนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอบคุณและสวัสดีใจเย็นๆนะฮะคลิปยังเหลือยาวเลยนะฮะทีนี้ไหนๆก็ละเวลาเหลืออยู่นิดหน่อยนะฮะ ไปขยายพันธุ์น้องโคโคบีนกันเถอะนะฮะไปขยายขี้กันเถอะดีกว่านะคุณผู้ชม ไหนๆก็ละนะฮะเดี๋ยวเรารวดเอาน้ำผึ้งไปด้วยแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปขยายขี้กันนิดนึงนะฮะคือตอนนี้เรามีขี้อยู่ที่บ้านนะฮะมันสต็อกไว้อยู่นะฮะคือเรายังไม่ได้กดลงชักโครกนะฮะพูดอะไรตอนเช้าเนี่ยนะฮะบางท่านกำลังรับประทานอาหารอยู่หรือบางคนที่เปิดคลิปนี้อยู่รับประทานอาหารอยู่ก็คือแบบข้าวพุ่งเลยทีเดียวนะฮะหรือถ้าไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็น้ำพุ่งนะฮะใจเย็นๆนะฮะ ก็ เรามาขยายพันธุ์มานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมาขยายพันธุ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่เจริญเติบโตงอกงามไม่ได้ผลลัพธ์อะไรออกมานะฮะแล้วก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกแบบปลูกไปงั้นแหละนะฮะเผื่อว่าอนาคตจะได้หยิบใช้ก็คือมาหยิบใช้ได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะปลูกได้เยอะปลูกได้เยอะก็ได้ดีนะฮะก็ถ้าปลูกได้ก็ปลูกไปนะฮะถ้ามีพื้นที่เหลือนะ ก็จริงๆปลูกแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ใช่ไหมปลูกแค่นี้ก็พอแล้วแหละโอเคนะฮะไหนดูฟาร์มเห็ดนิดนึงว้าวอ๋อใช่คุณผู้ชมเราลืมบอกไป ปัญหาก็คือว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้ใช่ไหมโอ้ปัญหา งั้นอย่างนี้ดีกว่าเราขยับมันนะฮะ เอาอย่างนี้แทน ก็คือไปติดมุมขอโทษ <laughs> เราควรจะย้ายทั้งคู่ไปไม่ให้ติดมุมอ้าวเข้ากล่องหมดเลยเวรกรรมแล้วก็อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็โยนทิ้งนิดนึงนะแล้วก็โยนทิ้งนิดนึงโอเคเยี่ยม very good เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อย่าได้ไหลมากองค้างตรงนี้เลยขอร้องนะฮะโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับฟาร์มเห็ดด้วยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นวงจรอัตโนมัตินะฮะซึ่ง ก็ปล่อยมันไปเถอะนะฮะ <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะใช่เดี๋ยวเราจะมาเอาผึ้งด้วยนิดนึงนะฮะไม่ใช่เอาผึ้งนะฮะเอาน้ำผึ้งนะฮะ ช่วย แมบแมบมาอย่างนี้เลยนะฮะขโมยอย่างนี้เลยนะฮะ easy easy ชีวิตดีๆนะฮะ โอเค ดอกไม้มันเยอะเนาะ เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ดอกสีม่วงปะ ไม่ใช่ก็ยังสีมาเจนต้าหรือว่ามันไม่มีดอกไม้สีม่วง โอ้ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ใช้หลักการผสมสีนะฮะซึ่งหลักการผสมสีเนี่ยก็เชื่อว่าคุณผู้ชมนะฮะก็เรียนมาตั้งแต่สมัยอนุบาลกันแล้วนะฮะเก่าแก่ถึงเพียงนั้นเลยทีเดียวนะฮะเป็น skill ที่ทุกคนต้องมีนะฮะซึ่งโตมาหลายๆคนก็น่าจะลืมนะฮะ <laughs> แต่ถ้าผสมสีแบบพื้นฐานก็พอได้ไงแต่เดี๋ยวนะ คือเราตามหาตั้งนานแล้วก็คือแบบ คือเราไปตรงนู้น ไม่มีแดนดิไลออนก็เลยนั่งปั๊มตรงนั้นตั้งนาน เอ้า มีเกินจำนวนต้องการอีกปะโธ่เสียดายเวลาไหม <laughs> นะเห็นช้าไปนิดนึงนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะให้สังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆบ้านให้ดีก่อนตัดสินใจการลงทุนนะฮะใดๆก็ตามนะฮะไม่งั้นก็จะแบบรู้สึกเสียดายแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม ไหนๆนะฮะเวลาเราก็เหลือแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาปั๊มเลเวลกันนิดนึงแล้วกันเนาะ นะฮะก็ปั๊มเพื่ออะไรไม่รู้แหละ <laughs> โอเคเดี๋ยว คือตอนเนี้ยแบบอยากจะบอกเลยว่าแบบ villager ของเราก็คือแบบอัจฉริยะไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็คือบรรลุ master นะฮะไปแบบประมาณ 5,000 รอบแล้วนะฮะ <laughs> ด้วยการที่แบบนะ ขยันซื้อขยันขายนั่นเองนะคุณผู้ชมเอ้ยมันฟินนะคุณผู้ชมดูแล้วฟินปะที่แบบเนี่ยแค่นั่งกดกดไปกดกดมาก็แบบได้เลเวลแล้วอ่ะอุ้ยดีงามเนาะใช่ไหมคือแบบนอกจากจะได้เลเวลเราได้ของซ่อมด้วยแล้วก็ได้แบบได้เงินตรานะฮะใช้ในการ ซื้อของต่างๆกับ villager ตัวอื่นอีกนะฮะคือมันเป็นอะไรที่แบบฟินที่สุดนะฮะแล้วคือแบบการที่คุณมีของให้แลกได้ตลอดเงี้ยมันเป็นอะไรที่ฟินที่สุดแล้วคุณผู้ชมเข้าใจป่ะนะ เอ๊ะ หรือว่าเรานะฮะจะเดี๋ยวนะ มีโฮขายด้วยเหรอ <laughs> มีขายทุกอย่างจริงๆนะฮะ อ่ะ หรือว่าแบบเดี๋ยวฟาร์มแกะของเราแบบปูพรมด้วยแบบ บล็อก emerald เลยไหม <laughs> โหดไปนิดนึงนะฮะอาจจะสิ้นเปลืองไปนิดนึงนะแค่บล็อกเหล็กเองคิดแยะคิดแล้วคิดอีกเลยอ้าวทำไมมันแลกไม่ได้ละว้ายน่าเสียดายจัง โอเคนะฮะอันนี้ก็ยังเป็นระดับ Journeyman นะฮะ ก็ยังไม่บรรลุ ขั้นสูงสุดนั่นสักทีนะ เดี๋ยวนะ Villager เนี่ยมันชอบ Emerald นะฮะ แต่ทำไมมันกลายเป็นเลเวลแบบ Diamond ล่ะ อ้าว คุณไม่ได้ชอบ Emerald ที่แท้จริงหรืออย่างไรนะ อันนี้อะไรเนี่ย Rabbit Foot เพื่อนะฮะ ก็เผื่อว่าเราอยากให้ฟาร์มของเราสว่างนะ เราก็สามารถมาแลกนะฮะนำเป็น glowstone ก็ได้นะฮะ หรือว่าอยากจะทำ redstone หรืออะไรก็ตามนี่เชิญเลยนะฮะ ทองใช่นะฮะ ฟาร์มทองของเราก็มีแล้วนะฮะ เราก็สามารถแลกกับน้องตัวนี้ได้อีกนะ โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะ จังหวะนี้อิงแซกหล่อแพงนะ โอเค เอ้ยจริงๆกระจกก็คือแบบซื้อเอาก็ได้ใช่ไหมเออเราไม่ต้องเผาก็ได้เนาะเฮ้ยดีงามอะเนี่ย โอ้แต่ละอย่างนี้ก็ดีงามอะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย จะแข่งกันกระโดดทำไม เออนะ ชีวิต ดีๆนะอู้ efficiency 5 เลยเหรอ เธอถูกแย่งเตียงใช่ไหม efficiency 5 อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค ดูซิ เราควรจะแบบหาอะไรให้กับกางเกงตัวเองได้แล้วปะ เนาะ เราควรจะหาอะไรให้กับกางเกงตัวเองได้แล้วนะฮะ Fire protection ดีไหมเรามี protection อะไรแล้วบ้าง ตอนนี้เรามี protection ธรรมดาอยู่นะฮะ แล้วก็ protection ธรรมดา แล้วก็ fire protection นะฮะ เราควรจะมี blast protection ใช่นะฮะ เราควรจะมี blast protection แต่เราไม่มีนะฮะ เลิศไหมเลิศ ทุบ โอเคนะฮะ <laughs> วิธีการนะฮะ อยากได้นะฮะ หนังสือทำอย่างไรนะฮะ เชิญเลยนะฮะ ง่ายๆแบบนี้เลย โอเค ทีนี้เราอยากได้ blast protection เนี่ย คุณพี่ไม่ทราบว่าท่านใดพอจะมีขายให้เราบ้างไหม ไม่มีเลย ขอบคุณมากนะฮะ mending mending มีแล้ว mending มี unbreaking แล้วด้วยนะฮะFeather falling นะฮะ ใส่กางเกงไม่ได้ อ้าว <laughs> คืออะไรเนี่ยทำไมมันมีรู โอเค บางทีก็งงนะแบบตัวเองทำอะไรลงไปเลยนะ โอ้โห blast protection 1นะครับไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะฮะ infinity เหรอ มันใช้กับกางเกงไม่ได้ไง โอ้ยแต่ละอย่างใช้กางเกงไม่ได้เลย looting เราจะใช้กางเกงไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย sharpness ขอบคุณมากนะฮะที่ villager ไม่สามารถทำอะไรได้เลย มี phantom มาแล้วหลบไปหลบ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 ฉันจะนอนฉันจะนอนฉันจะนอนนะฮะ คือตอนนี้ phantom มาเพราะว่าเราไม่ได้นอนนานเกินนะ ก็เลยแย่ง villager นอนอย่างนี้เลยแล้วกันนะคุณผู้ชม phantom จะตายก็เรื่องของ phantom เถอะนะฮะ ปล่อยมันไป นะฮะนี่เลย โอเค เดี๋ยวทีนี้นะฮะ เราไปตี enchant สมุดเล่นๆกันดีกว่านะครับเผื่อว่าแบบเราจะได้ blast protection มาให้เราบ้างหรือไม่นะฮะคือ เดี๋ยวกางเกงปล่อยไว้ก่อนเนาะจริงๆกางเกงปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะคือไม่จำเป็นต้องรีบอะไม่จำเป็นต้องรีบ enchant อะไรขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะคือไปถึงที่บ้านเรียบร้อยไปถึงโต๊ะ enchant เรียบร้อยปรากฏค้นพบว่าอะไรนะฮะ การที่คุณจะได้ enchant ดีๆนั้นคุณต้องมีเลเวลขั้นต่ำ30 10 10 10 10แล้วเราก็มาดูเลเวลตัวเองก็คือแบบอ้าว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้มันไม่ถึง <laughs> ก็อดไปนะฮะ นะช่วงนี้ก็อดไปก่อนแล้วกันเนาะอันนี้คือขวานที่เราซื้อมาปะไม่ใช่ด้วยเฮ้ย เราไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย ไม่รู้นะฮะ โอเค ชูบอันนี้ปะไม่ใช่นะฮะไม่รู้ว่าไปซื้อขวานร้านไหนมาแต่ก็เป็นขวานที่ดีอยู่ขุดเร็วนะฮะ ใช่ไหม ขุดเร็วถึงไม่สุดแต่ก็ขุดเร็วนะแล้วต้นไม้ก็คือแบบคุณผู้ชมก็รู้นะฮะต้นไม้เราเป็นยังไงนะซื้อจากเจ้านี้นี่เองนะฮะคุณผู้ชมก็รู้อยู่นะฮะต้นไม้จะ เราเป็นยังไงนะก็คือแบบขุดตอเดียวไปหมดเลยอะไรเงี้ยฮะดังนั้นเราก็แบบมีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หน้ามันไส้จริงๆเลยโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามันปลดล็อกแป๊บนึงปลดสิปลดล็อกเร็วปลดล็อก ปลดล็อกยังนะฮะปลดล็อกช้าเหลือเกินเดี๋ยวก็ทิ้งซะเลย โอเคนะฮะก็ งั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ดูกันเพลินๆแล้วกันนะฮะเป็นคลิปเขาเรียกนะเพลินๆนะฮะก่อนที่แบบจะจริงจังนะฮะกับฟาร์ม sheep นั่นเองนะฮะฟาร์มแกะเนาะ คือขนแกะเนี่ยเดี๋ยวใช้ในการตกแต่งอนาคตได้แหละนะฮะคือมันเหมือนกับแบบยังไม่มีประโยชน์ในปัจจุบันนะฮะแต่อนาคตเดี๋ยวก็คงมีคิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวก็คงมีนะฮะมันต้องมีเรื่องให้ได้ใช้แหละคิดว่า โอเคเรียบร้อยนะฮะได้ emerald มาจำนวนมหาศาลไก่กองล้านแปดเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ลองเอาสมุดเข้าไปในโต๊ะ enchant ดูแล้วนะมันเขียนว่าเป็น flame นะฮะขอบคุณมากนะฮะสำหรับคำอธิบายนะฮะไม่ได้มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเพราะว่า flame เรามีแล้วโอเคปะ นั่นไม่มีประโยชน์นะฮะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะฮะก็ มันเรื่องเยอะอะก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ คือจะมีกางเกงดีๆได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคือตั้งแต่ชุดเกราะละคือชุดเกราะตอนนั้นมันโชคดีที่แบบเราเคยทำฟาร์มตกปลามาก่อนก็แบบได้เก็บ enchant ดีๆเก็บไว้บ้างอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือ ไม่ทันแล้วนะฮะไม่มีอะไรเหลือเลยนะฮะเนี่ย flame อะ flame อะเอามาทำไม flame อะจะทำนูอีกกี่อันก่อนใช่ไหม นะจะทำนูกี่กันนะเดี๋ยวลองดูอ่ะ โอเค โอ้โห โอ้โห แต่ละอย่าง นะฮะอย่าหาทำนะคุณผู้ชมเก็บไว้เก็บน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแบบนี้ต่อไปดีกว่า <laughs> นะฮะอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ และหมดนี้ก็คือการเอาชีวิตรอดกันในเช้านี้คุณผู้ชมก็เดี๋ยว EP หน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำฟาร์มแกะกันนั่นเองนะฮะแต่ก็คาดว่าน่าจะไปทำการวางเขาเรียกว่าโครงร่างมาก่อนนะฮะเพราะว่าคือเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะออกแบบไงคือถ้าออกแบบสดในคลิปเนี่ยคิดว่า1คลิปน่าจะได้แค่ออกแบบนะ <laughs> น่าจะไม่ได้สร้างอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะงั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะแบบไปวางโครงร่างมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำต่อกันในคลิปหน้านะฮะก็อย่างที่บอกไปนะฮะแผนของเราคือทำฟาร์มกลางทะเลเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะติดตามชมกันได้ EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ